ฮัลโหลสวัสดีค่ะโอ้ยอยู่ในห้องน้ำนะคะ มาเปลี่ยนผ้าอนามัยค่ะ โอ้ยเผอิญว่าวันนี้นะคะอีฉันมีเมนค่ะเมนมาค่ะเปลี่ยนผ้าอนามัยรัวมากค่ะ ดูหนังหน้าสิคะ วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะ ใครอย่ามาแหย่มกับอีฉันนะคะอีฉันตบหมดนะคะ อารมณ์เสียมากค่ะ เดี๋ยวอีฉันจะต้องไปโรงพยาบาลนิดนึงนะคะไปหาหมอนิดนึงค่ะเผอิญว่าเมนมามากผิดปกตินะคะ ไปก่อนค่ะ เอได้ข่าวว่าเธอเป็นตุ๊ดนะคะ <laughs> เธอไม่ใช่ผู้หญิงนี่คะเธอมีเมนได้ยังไงคะ ขอโทษนะคะอีฉันก็มีเมนเหมือนกันนะคะคุณ ขอบอกไม่ได้นะคะว่าเมนของอีฉันหน้าตาเป็นยังไงค่ะ <laughs> โอเคค่ะอีฉันไปโรงพยาบาลก่อนค่ะคุณ เอารถก่อน ลงลิฟต์กันนิดนึง ไปค่ะ โอเคเลิศ เอารถกันนะคะ ดูแต่ละคลิปรถก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกคลิปนะคะอันนี้เราก็ได้รถนี่มาค่ะรถหุ้มเกราะค่ะ สีชมพูด้วยค่ะไปค่ะ รถหุ้มเกราะคนอื่นเขาก็แบบสีดำสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอีนี่สีชมพูค่ะ เวลาไปเล่นกับคนอื่นใช่ไหมโอ้โห นะสีชมพูอยู่คันเดียวเลยค่ะ <laughs> รู้สึกมีความโดดเด่นโอเคไป อย่านะคะอย่ามากวนดิฉันนะคะอารมณ์ไม่ดีนะคะใครโทรมาคะ
Did you forget about Simeon?
ฮัลโหลสวัสดีอย่าอารมณ์ไม่ดีอย่าแค่นี้นะคะวาง
Come, surely you need me.
สายค่ะสวัสดีค่ะ ตัดสายทิ้งเลยค่ะ <laughs> อารมณ์ไม่ดีนะคะอย่ามาคุยกับดิฉันนะคะวันนี้ไม่อยากรับโทรศัพท์ค่ะ ว่าแต่อีโรงพยาบาลนี้มันอยู่ตรงไหนคะอีฉันก็จำทางไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขับถามคนตรงนี้ก่อนนะคะ จอดก่อน
Oh, that's insane!
นี่ผู้ชาย
That's crazy!
อ๋อมองไม่เห็นอีก ผู้ชาย โรงพยาบาลอยู่ไหน รู้ทางไปโรงพยาบาลไหม ฉันจะไปโรงพยาบาลฉันปวดท้องเมนค่ะ
Hey!
นี่ถามไม่ตอบใช่ไหม นี่เนี่ยบอกแล้วว่าวันนี้อย่ามาขัดใจฉันฉันอารมณ์ไม่ดีนะยะฉันจะไปโรงพยาบาล นี่ไอ้อ้วน นี่เนี่ยถามแล้วไม่ตอบวิ่งหนี บอกแล้วว่าวันนี้ใครอย่ามาขัดใจฉันฉันจะไปโรงพยาบาลอ้าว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 จอดรถทำไมรถติดนะยะฉันจะไปโรงพยาบาล อารมณ์เสียนะคะ บอกเลยนะคะวันนี้ใครอย่ามาริอาจนะคะอย่ามาริอาจขัดใจอีฉันไม่ได้นะคะ แต่ตำรวจตามค่ะแต่ฉันก็ไม่กลัวค่ะเพราะฉันมีรถหุ้มเกราะค่ะ <laughs> ตำรวจก็ทำอะไรฉันไม่ได้ค่ะวันนี้ฉันบอกเลย อีฉันขับรถตามหาโรงพยาบาลก่อนนะคะ เธอคะฉันหาโรงพยาบาลไม่เจอค่ะ ดูซิว่าคนแถวนี้มันรู้จักโรงพยาบาลกันไหม ขับเข้ามาในปั๊มทำไมคะนี่ถามตรงนี้ก็ได้ นี่ ผู้ชายกี่
See, this is why I have a chauffeur.
ผู้ชายใส่แว่นเนี่ย
Fucking slug!
อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วอีชะนีรถสีดำมันด่าฉันค่ะมันบอกว่า fucking slut จะฟังภาษาอังกฤษออกนี่ยะนี่ ด่าฉันเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอาลงรถก่อน เมื่อกี้ด่าฉันใช่ไหม ฉันได้ยินนะยะ อีชะนี ด่าฉัน fucking slut นี่ด่าฉันใช่ไหม ฉันได้ยินนะนี่ฉันอารมณ์ไม่ดีนะยะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งหนีอ่ะได้ให้โอกาสวิ่งนะคะ เอาวิ่งให้เร็ววิ่งให้เร็ววิ่งช้าโดนเอามีดบังตอเฉาะนะคะเอาค่ะฉันจะเอาบังตอเฉาะนี่แน่ ด่าฉัน fucking slut fucking slut นี่แน่ อารมณ์ไม่ดีนะคะวันนี้อย่าริอาจกวนประสาทฉันนะคะมันด่าฉันค่ะมันต้องตายค่ะเธอ นี่ค่ะคุณเจอโรงพยาบาลแล้วค่ะคุณนี่ข้างหน้านี่ค่ะ โรงพยาบาลค่ะคุณ จอดโรงพยาบาลก่อน โอเคค่ะโอ้ยต้องมาหาหมอค่ะปวดท้องเมนมากเลยค่ะ หงุดหงิดด้วยค่ะ เข้าโรงพยาบาลนิดนึงนะคะ
That's my last time ever.
เอ้าใครโทรมาอีกแล้วคะจะมาหาหมอ
Hey, it's Lester.
ฮัลโหลอารมณ์ไม่ดีค่ะวันนี้เมนมา
Have you captured a bounty yet?
ค่ะแค่นี้ค่ะ
Watch your back.
สวัสดีค่ะบาย
You might be next.
วางสายใส่ <laughs> อ้าวเข้าโรงพยาบาลอ้าวทำไมเข้าไม่ได้คะ อ้าว
I should just start cheating too.
อ้าว พิษบอก Hill Medical Center เข้าไม่ได้ค่ะ นี่ชะนี โรงพยาบาลปิดแล้วเหรอ อีชะนี โรงพยาบาลปิดแล้วเหรอ อะไรกันเพิ่งปิดเหรอ ฉันจะมาหาหมอนะคะเนี่ย ฉุกเฉินด้วยเนี่ย โอ๊ยลมเสียค่ะโรงพยาบาลปิดค่ะอุ้ยตายแล้วฉันจะเข้าโรงพยาบาลค่ะอุ้ยตายแล้วทำไมโรงพยาบาลปิดคะคนตรงนี้ อีชะนี ปิดนานหรือยังเขาปิดนานหรือยังเอาอีหอยนี่วิ่งหนีทำไมกรีดใส่ฉันอีก อีชะนี ฉันถามว่าโรงพยาบาลปิดนานหรือยังฮะ อ๋อปิดเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วทำไมหล่อนไม่ห้ามเขาไม่ให้ปิดประตู ทำไมไม่ห้ามเขาฉันเป็นเมนนะฉันปวดท้องเมนเนี่ยรู้ไหมทำไมเธอไม่รู้ว่าฉันจะมาหาหมอฮะ ทำไมโง่อย่างนี้นี่ชะนีสองตัวนี้โง่จังเลยฉันปวดท้องเมนแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมาโง่มากๆค่ะ ฉันจะทำยังไงดีคะโรงพยาบาลก็ปิดแล้วเนี่ยค่ะดิฉันจะไปหาหมอที่ไหนคะเนี่ย ลมเสียมากเลยค่ะ ตำรวจก็ตามฉันค่ะ โอ้ยตำรวจมาใช่ไหมได้ มาทำไมคะมาหาแม่เธอเหรอคะ ตายไปซะค่ะตำรวจนี่แน่ ดิฉันอารมณ์ไม่ดีนะคะอย่ามาริอาจนะคะวันนี้ มันมากันใหญ่ละอ้อย อุ้ยรถคันนี้มันชนรถฉันใช่ไหม นี่คิดว่าเป็นรถใหญ่แล้วชนฉันใช่ไหมตายไปซะเถอะค่ะนี่แน่ตายให้หมดค่ะ อารมณ์เสียค่ะวันนี้ โรงพยาบาลก็ปิดนะคะคุณแถมโดนตำรวจไล่ตามอีกเอาชนฉันอีกเอา ไปค่ะ หนีตำรวจกันค่ะ อุ้ยอะไรกันคะอะไรกันคะโอ้ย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  โอ้ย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  อีฉันรู้สึกว่าทำไมอีฉันต้องหนีคะ เพราะว่าอีฉันขับรถหุ้มเกราะอีฉันไม่จำเป็นต้องหนีไหมคะคุณ มาเลยค่ะตำรวจ อยากจะมาปาร์ตี้ใช่ไหมคะได้เลยค่ะอีฉันจัดให้ค่ะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โดนมาซะเถอะนี่นี่สองตัวนี่แน่ นี่แน่อย่าได้กลัวค่ะอย่ามาลีอาจยุ่งกับฉันนะคะ ฮึ อารมณ์เสียค่ะอารมณ์เสีย ตามมาข้างหลังค่ะ มาเป็นพวนนะคะข้างหน้าก็มาค่ะดักหน้าดักหลังเลยดักหน้าดักหลังเลยนะดักหน้าดักหลังเลยนะ อย่าคิดว่าฉันจะกลัวนะยะบอกเลยวันนี้ นี่คน ไหนๆก็จะจับฉันแล้วใช่ไหมอ้าวอีนี่ขับรถมาชนรถฉันเฉยเลยมอไซค์นี่โง่จังเลย นี่คุณตำรวจฉันปวดท้องเมนค่ะพาฉันไปหาหมอหน่อยได้ไหมคะโรงพยาบาลมาปิดอะค่ะ เอ๊ยยังไงกันเป็นตำรวจไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยนะฉันบอกฉันปวดท้องเมนอ้ายฉันปวดท้องเมน เนี่ยอุ้ยเธอมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอะสงสัยเขาจะรับฉันพาไปโรงพยาบาล <laughs> ไปหาหมอใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์คะฉันอยู่นี่ค่ะมารับอีฉันหน่อยค่ะอีฉันปวดท้องเมนค่ะคนหายไปไหนแล้วเฮลิคอปเตอร์นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเฮลิคอปเตอร์ค่ะ มารับหนูไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะหมอเขาปิดแล้วค่ะ หนูอยากไปหาหมอค่ะหนูปวดท้องมากเลยค่ะ ทำไมมันไม่รับฉันคะคุณมันยิงฉันใหญ่เลยค่ะ ยิงกูใช่ไหมได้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  ได้ได้ได้ฉันไม่ปล่อยให้เธอยิงฉันฝ่ายเดียวหรอกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะคุณดิฉันขอตั้งหลักก่อนนะคะอุ้ยนี่ก็โรงพยาบาลใช่ไหม emergency เนี่ย ไหนแวบเข้าไปดูสิ อุ้ยตายแล้ว นี่พวกนี้นี่ฉันจะมาโรงพยาบาล จะเอายังไงกับฉันคะ บอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งนี่ปวดท้องเมนนะยะอารมณ์ไม่ดีนะยะนี่โรงพยาบาล เอ๊ะที่นี่ก็เหมือนจะปิดนะคะ ปิดใช่ไหมอะ หมอเหมอไม่มีเลย ทำไมโรงพยาบาลปิดทุกที่เลยคะคุณ มันทำไมคะมันเพราะอะไรกันคะ นี่ตำรวจพวกนี้นี่น่ารำคาญจังนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเธอแน่ โดนแน่โดนแน่ เดี๋ยวอีฉันจะจัดการเฮลิคอปเตอร์นะคะคุณ อีฉันหงุดหงิดกับนางมากเลยค่ะอีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอยู่ไหนเฮลิคอปเตอร์ อ๋ออยู่นู่นใช่ไหมได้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  มาค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะจัดให้นะคะ หยิบปืนผิดค่ะคุณอุ้ยตายแล้วมันมากันใหญ่ นี่แน่ เอาไปกินค่ะเอามากันอีกใช่ไหมได้นี่แน่ นี่แน่ เอาไปเอาไปเอาไป ยิงใช่ไหมนี่แน่ อารมณ์ไม่ดีนะคะวันนี้บอกเลยนะคะว่าอย่ามายุ่งนะคะ อารมณ์เสียค่ะ อ้าวเฮลิคอปเตอร์ฉันยังไม่ได้จัดการเลยนะคะ4 ดาวแล้วค่ะคุณนี่แน่นี่แน่บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็พาไปไม่ได้ เป็นตำรวจที่ ไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยไม่ช่วยเหลือประชาชนเลยเอาหน่วยสวอดมากันเต็มแล้วคุณนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ตายไปซะ นี่แน่ บอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะคะคนตรงนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะ เอาตามโอ้โหตั้งดงตั้งด่านนะคะนี่คนตั้งด่านรอจับหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ นิสัยไม่ดีนะคะนี่แน่ ชนให้หมดค่ะ <laughs> อะไรกันก็ไม่รู้ อ๋อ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  อ๋อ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 โอ้โหอีฉันชนทีมันกระเด็นไปโน่นเลยค่ะคุณเป็นไงล่ะเห็นแสนยานุภาพของรถหุ้มเกราะอีฉันหรือยัง เดี๋ยวก่อนนะอีฉันรำคาญเฮลิคอปเตอร์มากเลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโดนแน่โดนแน่เฮลิคอปเตอร์โดนแน่ ได้ อย่ารีอาดนะคะอย่ารีอาด อยู่ไหนเฮลิคอปเตอร์ นี่แน่นี่แน่ไปตายซะโอ๊ยอีฉันโดนยิงตายตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณ <gasps> ฉันตายค่ะ ไม่เป็นไรค่ะฉันตายฉันก็เกิดใหม่ได้ค่ะเพราะว่าอีฉันมีแสนล้านชีวิตค่ะคุณ <laughs> ฉันทนทานยิ่งกว่าแมวค่ะเพราะแมวมันแค่9ชีวิตแต่ฉันแสนล้านชีวิตว่าแต่รถยนต์เอ้ยรถหุ้มเกราะอีฉันนี่มันหายไปไหนคะ นี่ฉันขอวิ่งตามหารถหุ้มเกราะก่อนนะคะตายแล้วมาเกิดใหม่สักไกลใช่ค่ะ อุ้ยคุณ รถอีฉันมาอยู่ที่โรงพักตำรวจค่ะคุณ ต้องมาไถ่รถคืนอีกอารมณ์เสีย เซ็งมากๆเลยเสียตังค์ตั้ง250แน่ดูสิ ฉันโดนตำรวจมันขโมยรถเอ้ยมันเอารถฉันมาเก็บไว้ที่นี่คุณ เอายังไงดีคะ ฉันจะเอาไงกับมันดีคะ ได้ได้ได้เอารถฉันมาเก็บไว้ได้ใช่ไหม นี่เนี่ยขโมยรถตำรวจเลยค่ะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นี่เนี่ยดิฉันขโมยรถตำรวจเลยค่ะคุณ รถขนนักโทษ เฮ้อ อยากขโมยรถฉันดีนะเอ๊ะแต่รถฉันก็อยู่ในนั้นนี่นา รถหุ้มเกราะด้วยนี่นาตายแล้วไม่เป็นไรค่ะ อย่าได้แคร์ค่ะ ในเมื่อตำรวจขโมยรถฉัน ฉันก็ขโมยรถตำรวจค่ะ <laughs> จะได้สะสมกันนะคะคุณตรงนี้เอารถตำรวจไปขับเล่นค่ะเฮ้ย อ๋อ ชนค่ะชน อ๋อย อุตำรวจมาข้างหน้าแล้วค่ะ จะมารถคืนใช่ไหมคะ ได้เอารถไปเลยค่ะ มาเอารถอีกแล้วมาเอารถอีกแล้วมาเอารถไปเลยค่ะ นี่แน่อยากได้นักใช่ไหมให้แล้วไง อ้าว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 อ๋ออยากได้รถใช่ไหมได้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 อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวให้นะคะเดี๋ยวเลี้ยวรถให้นะคะ สักครู่นะคะสักครู่นะคะจะเอารถคืนใช่ไหมคะ อ่ะมาเลยค่ะคุณพี่ หนูเอารถมาคืนคุณพี่ให้แล้วนะคะเอารถไปเลยค่ะ โอเคค่ะเลิศไหมคะข้างหน้ามีคันแล้วค่ะข้างหน้ามีคันแล้วค่ะ1 2 3เอารถคืนไปเลยค่ะ บอกแล้วนะคะว่าวันนี้อย่ามายุ่งกับตุ๊ดนะคะวันนี้ตุ๊ดมีเมนนะคะคุณ ให้มันรู้ซะบ้าง นะคะคุณ2 ดาวแล้วค่ะเอาอีกข้างหน้าจอดทำไมคะถอยไปค่ะ ตุ๊ดหงุดหงิดค่ะเราไม่ดีค่ะ นี่เนี่ยเสาฟงเสาไฟชนมาให้หมดค่ะ ว่าแต่อีฉันไปเอารถคืนดีกว่านะคะ ยังไงดีคะยังไง เอารถหุ้มเกราะดีกว่าชีวิตจะได้ปลอดภัย <laughs> ตอนนี้รู้สึกชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะคะ อ่ะรถหุ้มเกราะอีฉันอยู่ไหนคะคุณ อ๋ออยู่ในโน้นอ้าวอ้าวอ้าวถอยไปถอยไปเกะกะค่ะอีฉันจะเอารถคืนค่ะ อ๋อโหตำรวจมากันพรึบพรับเลยค่ะคุณ อ้าวอ้าวอ้าวตำรวจก็มาค่ะแต่ก่อนอื่นอีฉันขอวิ่งขึ้นรถก่อนนะคะอุ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวมันยิงฉันอ้ายไม่โดนค่ะวายฉันจะอยู่รถหุ้มเกราะค่ะเธอทำอะไรฉันไม่ได้ค่ะ <laughs> ยิงฉันใช่ไหมได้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  อุ้ยอุ้ยทำไมรถคันนั้นมันไหลออกมาคะ ดิฉันจะต้องจัดการรถคันนี้อุ้ยฉันไม่มีอะไรที่สามารถระเบิดรถคันนี้ได้เลยค่ะคุณ ยิงฉันไปได้ไหม นี่ยิงฉันจังเลยนะคุณหน่อยฮะ ทำไมยิงฉันกันจังเลย นี่แน่ ไฟจะไหม้รถไหม นี่แน่ ไฟจะไหม้รถไหม เอาละค่ะไฟกำลังจะไหม้รถค่ะจะไหม้ไหมคะยังไงคะยังไงยังไงเอาไม่ไหม้ว่ะเธอเอ๊ะข้างหลังเนี้ยเกะกะจังเลย จะถอยไม่ถอยยะนี่แน่ อย่ามาท้าทายอำนาจรถหุ้มเกราะของอีฉันนะคะตำรวจพวกนี้ ไม่มีรถหุ้มเกราะใช่ไหมล่ะตำรวจพวกนี้ <laughs> รัฐบาลมาให้งบแล้วสิฉันรู้นะยะ โอเคฉันหนีเข้าอุโมงค์กันค่ะ อุ้ยตายแล้วทำไมอุโมงค์มันสั้นจังคะคุณ อุโมงค์สั้นมาก อ่ะหลบใต้อุโมงค์ค่ะเดี๋ยวก็พ้นค่ะ รอแวบนะคะอีตำรวจเหมือนเข้าอุโมงค์ไม่เป็นค่ะ เอาตายแล้ว เข้ามาได้ยังไง ฉันนึกว่าเธอเข้าตำรวจเอ้ยไม่ใช่เธอเข้าตำรวจเธอเข้าอุโมงค์ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันหาอุโมงค์ใหม่ค่ะคุณ แถวนี้อุโมงค์เยอะค่ะ ไปค่ะฉันจะพาเข้าถ้ำค่ะ แป๊บนะคะ ถ้ำอยู่ไหนคะถ้ำอยู่ไหนคะหาถ้ำกันค่ะ ดาวกระพริบแล้วนี่ยังไม่ได้เข้าถ้ำเลยนะคะ ดาวกระพริบแล้วค่ะคุณ มองซ้ายมองขวา ไม่เจอ อะ หาไม่เจอค่ะ นี่ไงเจอแล้วไม่ใช่ เจอถ้ำนะคะคุณ อ้าว รอดพ้นตำรวจซะแล้วอะ เพิ่งจะเข้าปากถ้ำเอาใครโทรมาเหรอคะ นี่อีตารอนบอกแล้วไงว่าวันนี้
Hey, how's it going?
อารมณ์ไม่ดีค่ะหงุดหงิดเมน
Give me a call sometime if you need some work.
มาค่ะแค่นี้ นะคะสวัสดี ถ้าโทรมาอีกทีนะคะฉันจะโอนสายให้คุณแม่ลีน่าจังด่าค่ะ อารมณ์ไม่ดีนะคะบอกว่าวันนี้เมนมาเมนมาโทรมาจังเลย พวกผู้ชายนี่อะไรกันโทรมาจีบไงจะว่าไปเขาโทรมาจีบดิฉันแน่ๆเลยค่ะคุณ เซ็งเหลือเกินอุ้ยตายแล้วนี่ขับรถอยู่โอ๊ยฉันขับรถสวนเลนค่ะคุณแต่อย่าได้แคร์ค่ะ นี่เนี่ยชนไม่ให้หมดค่ะ นี่แน่ นี่แน่บอกแล้ววันนี้อารมณ์ไม่ดีนะคะ นี่แน่ นี่แน่ อ้าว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 ชนแค่เนี้ยสลบไปเลย ยังไงยังไงเปิดไฟสูงใส่ฉันใช่ไหม ฮะ โอ้คันนี้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวโอ้คันนี้ก็ใหญ่ค่ะ <laughs> มันใหญ่เกินไปค่ะอย่าไปชนมันค่ะ มอไซค์มอไซค์นี่แน่บอกแล้วว่านี้อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี อย่าลิอาจขับรถขวางทางอีชานโอ้ยคันนี้ไม่ได้ค่ะ คันนั้นเดี๋ยวเราจะกระเด็นแทนมันนะคะ <laughs> อ่ะ อุ้ยตายแล้วฉันมาโผล่โรงพยาบาลอีกรอบแล้วค่ะคุณ ดูซิโรงพยาบาลเปิดหรือยังอ่ะ ดูซิดูซิ ดูซิ ดูซิโรงพยาบาลเปิดหรือยังนี่จะเช้านะ หมอมาหรือยังนี่คุณ มารอหาหมอเหรอคะ นี่ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยนะ
Whatever.
อ่ะพี่ security guard คะหมอมายังคะฉันปวดท้องเมนค่ะ อ้าวถามก็ไม่ตอบนะคะ นี่ฉันอารมณ์ไม่ดีนะยะถามว่าหมอมาหรือยัง
Don't fucking bump into me.
ก็ถามว่าหมอมาหรือยังก็ตอบมาสิคะ
You're dead, all right?
อะไร วะ
You're dead.
ถามว่าหมอมาหรือยังบอกว่านี้อารมณ์ไม่ดีนะยะเมนมา
You're dead already. You just don't know it.
อ๋อไม่ยิงฉันค่ะนี่แน่ยิงกูใช่ไหมยิงกูใช่ไหม ฮะบอกแล้วว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี อย่านะอย่านะไอ้โต้เฉาะมันเลยค่ะ ไม่พอค่ะอีฉันฌาปนกิจศพให้นะคะ นี่แน่ จะได้ไม่ต้องไปวัดไว้เดี๋ยวรถฉันไฟไหม้ค่ะขยับรถกันค่ะโอเคค่ะ เฮ้อ ดูสิ แค่ถามว่าหมอมาหรือยังแค่เนี้ย ก็ต้องเอาปืนมายิงฉันไม่เข้าใจ ดูสิ นี่แน่ เผาไม่เกรียมมาเลยค่ะ ไม่ต้องไปเผาศพกันแล้วค่ะ ตำรวจมาแล้วค่ะ ดิฉันลงทางลัดกันนะคะอู้ตายละตายละตายละ อู้ลงกระไดก่อนนะลงกระไดอู้ตายแล้วลงกระไดลงกระไดขับรถลงกระไดค่ะ อู้ตายแล้วลงกระไดค่ะลงกระไดอู้ตายละตายละตายละอู้ตายละตายละ เป็นไงล่ะ ฉันเก่งไหมล่ะขับรถลงกระไดก็ได้นะ ทางดีๆมีไม่ลงนะคะ ต้องทำให้เรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะคะเอาเข้าไป ลงกระไดก่อนค่ะ ลงครับ โอเคเลิศ เป็นไงล่ะไอ้พวกตำรวจมันลงกระไดไม่เป็นค่ะมันก็เลยจับฉันไม่ได้ว้าย อ้าวอ้าวอ้าว หนีไปหนีไปเอาบอกให้ขับรถเร็วๆนี่ต้องให้ฉันดันตูดดูสิ ติไฟดงไฟแดงติดไว้ทำไม ฝ่าไปให้หมด อุ้ยตายแล้วคุณดิฉันขับรถมาโผล่หน้าสถานีตำรวจค่ะคุณ อะไรมันจะซวยปานนี้คะ นี่ถอยไปเกะกะ <laughs> โอ้แต่ละโอ้แต่ละโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละแต่ละแต่ละ หรือว่าดิฉันต้องหาถ้ำมุดอีกคะ ต้องมุดถ้ำใช่ไหมคะถึงจะรอดได้ค่ะเจอถ้ำพอดีเลยค่ะคุณ โอเคค่ะมุดถ้ำค่ะ ฮึส เรียบร้อยเรียบร้อย หวังว่าตำรวจจะไม่ตามมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามีสวยๆค่ะ ทักทายตำรวจหน่อยทักทายตำรวจหน่อย โบกมือก่อน คุยกดผิดค่ะ คุณตำรวจค่ะหนูอยู่นี่ค่ะโบกมือให้แล้วค่ะ พี่คะจะจับหนูใช่ไหมคะมาสิคะ แล้วทำไมไม่มาจับหนูล่ะคะหนูอยู่นี่ค่ะ แค่นี้ก็มาไม่ถูกโง่จริงๆ โอเครอดพ้นตำรวจแล้วโอ๊ยดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยๆแล้วคุณ เหมือนว่าเมนกำลังจะหมดแล้วโอ๊ย ค่อยยังชั่วเปลี่ยนผ้าอนามัยไปตั้ง20กว่าแผ่นนะคะ ยี่ห้ออะไรก็เอาไม่อยู่ค่ะซึมเปื้อนมากเลยค่ะล้นทะลักออกมาเลยค่ะโอ๊ยตายแล้ว อุ้ยนี่มันทำอะไรตรงนี้คะ มานอนอะไรกันตรงนี้ยะบ้านช่องไม่มีนอนเลยไงยะนี่ คนพวกนี้สงสัยจะไม่มีบ้านอยู่กันนะคะ โอ้ยกินอะไรอ่ะ กินอะไร กินด้วย
Boresville.
อยากกิน ทำไมกินด้วยไม่ได้ไงยะ กินด้วยไม่ได้ใช่ไหมได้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  กินด้วยไม่ได้ใช่ไหมจะหนีไปไหน ฮะจะหนีไปไหน ขอกินแค่นี้ก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะเมนมากะว่าจะอารมณ์ดีแล้วนะจะขอกินน้ำหน่อยก็ไม่ได้ อ้าวที่เหลือวิ่งไปไหนแล้วคะ อ้าวมันวิ่งหายไปไหนแล้วคะอีสองคนนั้นนะคะอุ้ยตายแล้วนี่มันไปแจ้งตำรวจนะคะคุณ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วมันวิ่งหายไปไหนแล้ววะ โอ้ยมันวิ่งหนีไปแล้วมันเร็วมากค่ะคุณ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคนะคะดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันก็เริ่มจะอารมณ์ดีแล้วเนาะก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะอ๋อลืมค่ะลืมใครมีไอเดียอยากจะให้น้องชาแนลไปทำอะไรนะคะพิมพ์กันมาใต้คลิปนี้นะคะ เป็นไอเดียกันนิดนึงว่าอยากเห็นน้องชาแนลไปวิ่งเล่นฆ่าคนทำอะไรก็ตามนะคะแนะนำกันมาได้ค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ